นี่ ถูจ้า เออ ถูงามๆนะลูก อีกบัดหนึงถูจ้า เออตบมือตบมือ ตบมือ ว้าเถอะจุ๊บนี่ ถูจ้า ถูจ้า ถูงามๆถูงามๆ เออ <laughs> เออใส่ แซ่บบ่ หาก็ได้ปีหนึ่งกับ15มื้อนี้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากับบรรยากาศช่วงเที่ยงแดดๆเลยพี่น้องเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะ อ้าวมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวมุกดาคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อัพคลิปลงกะ ช่วงปีใหม่เนาะ3-4มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไปทางใดดอกหาก บ่พอสิได้ถ่ายคลิปเนาะก็ ยุ่งนำ เวียกนำงานแน่พี่น้องเอ้ยก็บ่พอได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็สิมา ถ่ายคลิป ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะน้องลิซ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็ อันทางตู้แม่เพิ่นก็เข้าเมื่อ เพื่อนบุญเนาะพี่น้องแล้วก็บ่มีไผอยู่ก็มีแต่สาวมุกดากับลูกสาวเนาะบ่าวถาเพิ่นก็ออกข้างนอกพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปธุระไปเวียกไปงานเพิ่น อ่ะอีหล่ะมาสบายดีป้าลุงเด้อลูก อู้ยทูจ้าทูจ้าทูจ้าป้าลุงเลยนี่ ทูจ้า เออถูงามๆนะลูกอีกบัดหนึงถูจ้า เออตบมือตบมือ ตบมือ ว้าเถอะจุ๊บบายบาดนี่ เห็นเราจุ๊บบายโอ้โตมาสิเต้นเต้นให้พานลงเมืองบ่สานี่ฮะเอ้ยมาเฮือนมาซานเอ้าเอ้าเอ้า <laughs> อ่ะอยู่กับน้องลิซ่าสองคนพี่น้องเนาะ ใช้ลูก <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะรบกวนเสียงไอแน่หน่อยนึง อีละ นางเอ้ย นาง ลิซ่าเอิ้นแบ้ด้วยค่ะ เออ <laughs> เออแบ้ แบ้เออไล่งัวได้เฮ็ดได้ไล่งัวน่ะ ไล่เป็นบ่เออเออค่ะ เออ ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องก็อยู่กับน้องลิซ่าสองคนนี่แหละใช้ เป็นยัง นี่ขนมนี่ ทูจ้า ทูจ้า ถูงามๆถูงามๆ เออ <laughs> เออใส่ แซ่บบ่ หาก็ได้ปีหนึ่งกับ15มื้อนี้พี่น้องเนาะปีหนึ่งกับ15มื้อน้องอาลิซาเพิ่น ไปไสลูกไปไส อุ้ย อีหล่าสิไปไสลูกมาพี่เอามาพี่ ไปไสน่ะอ๋อตามประตูจนแดง เป็นคนที่ว่าอึดผมแน่พี่น้อยเนาะ ผมก็เหี้ยนๆน้อยๆไปไสไปไส ย่างก็ถือว่าแบบ เริ่มชำนาญแล้วเนาะน้องอลิสาเพิ่นเริ่ม ย่างหรือว่าหัดเดินนี่ก็ช่วง11เดือน 11เดือนกับ5มื้อเนาะพี่น้องเนาะเห็นทั้งเพิ่นลุกแล้วก็เริ่มย่างเริ่มย่างหั้นนะพี่น้องเอ้ย มาพี่ลูกมาพี่ ย่างมาพี่ไว้มาเอานมเด้อ เอานมนี่ นี่นี่ มาไว้ ใช่ อ้าโผ <laughs> นุ่งส่งสิไปสงกรานต์บ่นี่ฮะ พอเสื้อผ้าเพิ่นซักไว้แล้วพี่น้อง ใส่ส่งสงกรานต์ผู้ป้าอีดำมันมาแต่ไสอะน่ะ ล้มล้มหันเด ลมมาแล้วรู้สึกว่าเย็นๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยก้าวมันวิทย์ไล่มาไล่มา ไปไล่ลูกมาน่ะเออเออซะ ไปไล่มาไป เอ้า เอ้า ใส่ กินคำใหญ่แท้ ไปทางไหนลูก คอยเดี๋ยวตก เอาเมื่อเถียงหน้ากับเพิ่นมักลงขี้ดินเนาะพี่น้องย่างไปน้ำขี้ดินขี้ดอนนะ กำลังไปเนาะกำลังขี้คร้านเก็บก็เลยพาเพิ่นมาเฮือนมื้อนี้ ใส่ เต้นดูฮะ โยให้ป้าให้ลุงมึงดูฮะ เต้นดูฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้นดูได้ยินว่าเสียงเพลงน่ะ บ่ทืบตีนซื่อๆบ่ซะ ไถ ไถ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยตึงเฮ้ยตึงเฮ้ยโอ้เออเออ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยทุจ้า ทุจ้าทุนะแม่ ตอนนี้ก็ทุจ้าแล้วก็ตบมือเนาะทุกคนก็บอกฮู้เรื่องแล้วแล้วก็เพิ่นเอิ้นแบ้ก็ได้แล้วเนาะเอิ้นแม่ จ๊ะเอ แต่ว่าโอ้ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะไล่งัวก็เป็นพี่น้องเนาะเวลาเห็นไก่ขึ้นทงขึ้นเทียงนี่ก็ พอไล่อยู่พี่น้องเนาะ ใช่ลูกขึ้นมาขึ้นมาไวๆขนมบ่ทุจ้าทุจ้าเลยทุจ้า ทุจ้าเลยทุจ้าเลยเอาขนมกับทุจ้า ทุจ้า เออ เอ้ย มาป้อนแน่ ป้อนแน่ ป้อนแม่แน่ มา ป้อนแน่ เดี๋ยวไวๆ ป้อนแน่ ขี้ถี่แท้นี่บ่ ขี้ถี่แท้เด้ ป้อนดีกว่า อยากเด้ ไปแล้วพี่น้อง ป้อนแน่ ป้อนแน่ ไป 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 ป้อนแน่ ป้อนแน่ ป้อนดีกว่า โอ้ ป้าเต้า โอ้ สักกะดิกสักกะเดา ลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะ ตัดภาพมาบัดนี้ไปอาบน้ำมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนแล้วอาบน้ำให้น้องเพิ่น ใส่ลูก ลุกขึ้นมาให้ป้าลุงเบิ่งดูบัดนี้ ฮะ ว้าย ตุ้มแน่ แน่ เอากิ้งไปใส่น่ะ กิ้งไปใส่บัดนี้ ฮะ กิ้งไปใส่บัดนี้ ฮะ เจ็บบ่ ฮะ เจ็บบ่ <laughs> กิ้งไปใส่เด้นี่ เช็คดูเบิ่ง เป็นคนจักกะจี้เอานี่ฮะ จักกะจี้เอานี่ จักกะจี้เอานี่ เฮ้ย บ่เป็นหยังเลยจ้ะ บ่เป็นหยังเลย บ่เป็นหยังเลย พอซึม ใช้ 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 นอนเฮ็ดหยังนี่ จ้ะ เบิ่งให้ป้าลุงมึงดูแข้วนะ ยิ้ม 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 <laughs> อย่าอม อย่าอม นี่ก็มีแต่อม นี่ก็มีแต่อม นี่ก็มีแต่อมอันนี้ อย่า ใช่ ทูจ้า ถ้าใครอยากได้ เอาละ ห้ามอม โอเค โอเค <laughs> ใช่ อันนี้นั่นล้มพี่น้องเนาะ บาดแป้วในหน้าผงหน้าผากนี่มีแต่ฮอยล้ม ใช่ สบายดีป้าลุง ไปสิกินอันนี้บ่จ้ะ ของกินโชว์อันนี้นะ ของกินโชว์อันนี้นะ จำจิจำนวน จำหมากนวลมาพิศรีลา กาได้ข้าว เกาได้กิน มากินเท่านี้ เกาแก้ว แก้วหมู ใช่ ลุกขึ้นได้ไหม คนอึดผมนี่ นอนบ่ เจ้าก็อยากนอนบ่ อย่าอมกว่านี่ มาจ้าป้าลุงนี่ไว้ เห็นไหม ไว้ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น กิ้งไปเรื่อยๆ บาดนี่ ขึ้นมาตบมือให้ป้าให้ลุงเบิ่งดูหา ขึ้นมาเฮ็ดเบิ่งดูหา ตบมือเฮ็ดได้ ตบมืออะ ตบมือเฮ็ดได้ ตบมืออะ เห็นไหม ขึ้นมาตบมือดูหา ตบมือเด้อ กินส้มผักปัง ตบมือเด้อ ตบมือเด้อ กินส้มผักปัง ถูจ้าลูกอะ ตบมือ ตบมือ เฮ็ดได้ ตบมือน่ะ เฮ็ดดูตบมือน่ะ ฮะ กินอย่างนะ เห็นพี่ช้างก็กินนะนี่ เห็นพี่ช้างก็เฮ็ด เห็นช้างก็เฮ็ด ບໍ່ ໃສ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ. ເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ຢ່າ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ອ້າວ ອ້າວ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ເຈັບ. ໂອ້ຍ ແນ່ ເຈັບບໍ່? ແນ່ ເຈັບບໍ່ບາດນີ້? ຮະ? <laughs> ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະມື້ເນາະ. ໂອ້ຍ ໃສແບ້ນະລູກ? ແບ້ຢູ່ໃສ? ຢູ່ໃສແບ້ນະ? ປີນາພີ. ໂອ້ ເຮັດຫຍັງບາດນີ້? ອອກ ອອກແມ່ ອອກແມ່. ເບິ່ງແນ່ ເບິ່ງແນ່ ໜ້າແມ່ນີ້. ໂອ້ຍ ໝິ່ນກົ້ນເດ້ ໝິ່ນກົ້ນແຫຼ້ເດ້. <laughs> ອັນດັບແລກ ຕົບມື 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 ຕົບມືກ່ອນລູກ ຕົບມືກ່ອນ ຕົບມື ຕົບມື ແປະ ແປະ ເຮັດດີໆ. ເບິ່ງແມ່ຊິຖາມນີ້ ຕົບມືກ່ອນຍັງວະ ຕົບມືແປະແປະ ຕົບມື ທຸຈ້າ ໄປໃສ ໄປໃສບາດນີ້ ທຸຈ້າ ເຮັດໃຫ້ປ້າໃຫ້ລຸງເບິ່ງດູຫາ ຕົບມືນະ ຕົບມືເດີ ກິນສົ້ມຜັກພາງ. ຂໍ ຂໍ ເອົາມາໃຫ້ແມ່ ຢ່າໄປຫຼິ້ນຂອງແມ່ນະ. ຂໍ ຂໍ ຂໍໄວ້ ອີຫຼ້າ ນາງເອີຍ ມາໄວ ມາໄວ ເບິ່ງ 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 ມື້ນີ້ເບິ່ງ ຂໍ ຂໍ ໄວໆ ມາໄວ ມັນຊິແຕກນະ ໄວໆ ຢ່າຕົບ ມັນຊິແຕກ. <laughs> ເອົາມາໄວດຽວນີ້ ຂໍ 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 ໂອ້ຍ ຂໍ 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 ຜູ້ ມາເດີ ມາເດີ ປະ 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 ໄປຫຼິ້ນປະ ໄປເດີ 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 ຂໍ ຂໍໄວ້ ຄັນຢາກໄປຫຼິ້ນນຳນະ ຊັ້ນບໍ່ພາໄປໃດ ໃຫ້ແມ່ຍັງວ່າ. ອ້າວ ຄືເປັນຄົນແນວນີ້ບາດນີ້ ຮະ? ຂໍຍັງວ່າແມ່ເສຍໄວ້ນີ້ ມາໄວ ຂໍ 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 ອ້າວ ບໍ່ຂໍກໍເອົາເອງເລີຍຊະ ແນ່ ແນ່ เอาไปยังไงนี่ เอาเป็นยัง ไปใช้บัดนี้ ล้มล้มปีนขึ้นไปยังน่ะ ผูป้าตะ ขึ้นไปยังเอ้ย เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเด้งดึงดึงเด้งดึง ล้มใส่เสาได้มาแม่ ความขี้ดื้อพี่น้องเนาะ ออกมาออกมา ไปนั่งมอนก้นขี้เป็นผีนะฮะ ว่าเป็นผีนะออกมาแม่ ฮะ ไปย่างให้ป้าลุงเบิ่งดูฮะ ย่างได้ย่างนะไปย่างให้ป้าลุงเบิ่งดูฮะลูก ลุกขึ้นลุกขึ้น ย่างจ้ะย่างจ้ะย่างจ้ะ ย่างจ้ะ ย่างจ้ะลุกขึ้น ย่างจ้ะ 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 ย่างจ้ะอ่ะไปไป ย่างเอาโอ้โอ้ เอาปัญญาสิย่างวนที่ภาษากะลาตาเลยอันนี้อ๋อโชว์พุงอีกบ่โชว์พุงอีกบ่เฮ้ยนี่ อ๋อ ใส่เสื้อสายเดียวพี่น้องเลยเนาะเพราะอากาศมันร้อนแฮง เฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยตึงเฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยเอ้ย ตุ้มตุ้มล้มนะฮะ ลงมาจากมอนนะ โอ้ป้าตะ ลงมานะแม่ เอาเอาเอา ทุจ้า ทุจ้าทุนะแม่ แบ้เอ้าเอ้า เอาอยู่ เอาอยู่หยุดหยุด หยุดหยุดหยุด เฮ้ยอีน้อยนะแม่ พี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้สาวมุกดากับบ่ได้ไปทางใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กับอันน้องเพิ่นสิไปไทยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตู้แม่เพิ่นก็เฮ็ดสวนมันแล้วก็บ่มีไผเอาอันคนน้อยเพิ่นหายเนาะก็เลยต้องได้เอาเองบัดนี้ <laughs> ก็เลยต้องเอาเองแม่ตู้เฮ็ดสวนมันบ่มีเพิ่นบ่ว่างเนาะตอนนี้เนาะก็เลยกับ เวียกน้ำเฮือนน้ำซานแน่พี่น้องเนาะก็บ่ได้ออกถ่ายคลิปก็ พู้นแหละล่าสุดก็ตั้งแต่ขึ้นเฮือนสาวแตวเนาะพี่น้องเนาะก็ เบิ่งในคลิปก็ ในคลิปเบาเตียงเนาะพี่น้องก็เห็น เพิ่นมีปัญหากันเรื่อง หมูหมาเป็ดไก่นี่แหละว่าซั่นเนาะ คนบ้านใกล้เฮือนเคียงเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ กะผิดถืกกะอภัยให้กันเนาะพี่น้องเนาะ จึงอยู่นำกันได้ เบิ่งกะ โอ้ เนาะ กะเห็นผิดกัน เอานายบงนายบ้านมาเว้ามาหยังคักแน่ เจ็บบ่กี้นี่นะ เจ็บแฮงบ่ ฮะ เจ็บแฮงอีหลีซะอันนี้ บ่ เจ็บแฮงอีหลีอันนี้ ใส เจ็บ เจ็บบ่อนใดกี้นี่นะ ตำไสกี้นี่นะ ฮะ ใส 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 แน่ ลึกถิ่มแล้ว แน่ อ่ะ โอเคซะพี่น้องเนาะ บัดนี้กะทางสาวมุกดากะสิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กะบ่มีหยังหลายเนาะ อัปเดตน้องลิซ่าให้เบิ่ง อ่ะ สิไปแล้ว สบายดีป้าลุงนะ ทูจ้าป้าลุงก่อน ทูจ้าป้าลุง บ๊ายบาย พบเจอกันในคลิปหน้าเด้อ จุ๊บบาย จุ๊บบาย จุ๊บบาย